สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักของคุณครู วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องสัปดาห์หนึ่งมีเจ็ดวันและสีของแต่ละวันงั้นเรามาเริ่มเรียนกันได้เลยนะคะ Sunday วันอาทิตย์สีแดงเด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ Sunday วันอาทิตย์สีแดง Monday วันจันทร์สีเหลือง เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ Monday วันจันทร์สีเหลือง Tuesday วันอังคารสีชมพู เด็กๆพูดตามคุณครูค่ะ Tuesday วันอังคารสีชมพู Wednesday วันพุธสีเขียว เด็กๆพูดตามครูค่ะ Wednesday วันพุธสีเขียว Thursday วันพฤหัสบดีสีส้ม เด็กๆพูดตามคุณครูค่ะ Thursday วันพฤหัสบดีสีส้ม Friday วันศุกร์สีฟ้า เด็กพูดตามครูนะคะ Friday วันศุกร์สีฟ้า Saturday วันเสาร์สีม่วง เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ Saturday วันเสาร์สีม่วง สนุกไหมจ๊ะเด็กๆ ถ้าสนุกมาเจอกันใหม่โอกาสหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย